โอ้พี่น้อง น้ำจิ้มนี่เฮ้ยสุดยอดเลย
คงสิสุดยอดเนาะป้าเบียร์เฮ็ดมาให้ หวานใจเฮ็ดมาให้
แน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บซุอย่างป้าเบียร์เฮ็ดเค็มปานใดลุงก็ว่าแซ่บคือเก่า
หวาน หวานด้วยซ้ำ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่หูสู่คนครับ มาพ้อกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้สาวน้อยเพิ่นอยากกินหยังก็
หมูกรอบ
<laughs> ตำซั่วหมูกรอบพี่น้อง ผักแกล้มหลายอย่างพี่น้องครับ อ่ะน้องจาแซะหิวแล้วบ่
ตั้งแต่หิวแล้วโดดแล้ว
<laughs> เอาพี่น้องครับไปแซ่บๆนำกันนะครับผมไปครับพี่น้อง อ่ะน้องจาเอาเลย
เอานี่
กรอบคือเก่าครับโอ้โห เอาน้องจาหยิบไปเลย โอ้โหพี่น้องดีละโอ้ยพี่น้องฉ่ำเลย มาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันเด้อครับโอ้โหพี่น้องเส้นตำมี่ครับพี่น้องสนใจสั่งซื้อเข้ามาในเพจได้เลยครับพี่น้องปลาแดกคือกันปลาแดกตำมี่คือกันอยู่ในเพจครับสั่งเข้ามาได้เลยนะครับผม
จะไปกินหมูกรอบโดนละฟินฟิน
กินนำกันครับผมมาบ่ขมดอกพี่น้องกรอบแซ่บครับ
ลุงหนุ่ยเฮ็ดหมูกรอบแซ่บๆลุงหนุ่ยเฮ็ดกับข้าวอิหยังมีแต่แซ่บๆ
แซ่บเบิดเลยเจ้าอันนี้จะบ่แซ่บครับ ตานั่งกิน แจนเวียนพี่น้อง <laughs>
อยากกินหยังลุงก็เฮ็ดให้กิน
ขี้คร้านอยู่เด้ จอยเฮ็ดให้จักหน่อยกินซื่อ <laughs> เว้าเล่นเว้าหัวเด้อครับพี่น้อง เว้าหยอกหลานครับ พันแบบนี้เลยลูกพันเลย
ลุงพันมันแพง100หรือ10ก็ได้ ลุงกับหัวให้แหน่
<laughs>
พันอะไร
ว่าบ่พ่อบ่
ลุงว่าบ่เต็มใจอ่ะ
พ่อไป <laughs> พ่อไป
<laughs> แล้ว
หัวเหรียญน้ำเพิ่นครับ กินเลย ขมบ่ปะเนี่ย ไม่ขม มากินน้ำกันได้อครับพี่น้อง จากกันไปโรงเรียนครับอยู่นี่แม่เพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็ เดี๋ยวมา อยู่ น้ำผมนี่นะครับตอนมาแรกมากิน เดี๋ยวไปนอนกับยายอยู่บ้านแม่เพิ่น ย่ำไปโรงเรียนตอนแรกมากะผมก็ไปรับมา กินข้าวน้ำผมจังเมื่อครับยายก็มารับ
ร้อนนะคะ ร้อนนะ สูตรเร่งด่วน
ส่วนเร่งด่วนของน้องเบียร์ครับเป็นเฮ็ดมาใหม่ๆครับพี่น้อง
แซ่บปะ
กินนวด
เลยค่ะ
บ่ทันนี่หนืดครับถ้าเย็นมันจะหนืดน้ำจิ้ม พอเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดร้อนให้ครับ <laughs> แต่ก่อนพักไว้มันเย็น ร้อนเลยลูก ยังอร่อยไหม <laughs> นะครับพี่น้องอยู่น้ำลูกน้ำหลานเฒ่าแล้วเจ้าสิไปใส่ ความสุขอยู่นี่แหละ มันดื้อมันมึนลางคนก็ ลูกหลานเจ้าของคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ดื้อมึนล่วงสิบ้านเขาเอิ้นเนาะ มันก็เป็นวัยของเขาก็อย่าเขาเถาะ ดื้อบ่ลูก
ดื้อ
<laughs>
อยู่โรงเรียนตั้งแต่แฮ่งดื้อเลย
ดื้อจั่งใดแนวดื้อ ดื้อมีหลายอย่างนะ
แกล้งหมู่ น้องจ๋ามักแกล้งหมู่จั่งซี้ ดื้อน้องจ๋า
อร่อยน่าอร่อยมาก เบิ่ง
อุ้ยเสียง
ขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง น่าจิ้มน่าฟินมาก จิ้มกับแซ่บ เริ่มหลุดเริ่มเหนียวหรอก
เอาเงียบ
เต็มปาก แดดน้องจ้า ไม่การบ้านด้วยมั้ย
มีตั้งแต่จะเฮ็ดเสาร์อาทิตย์
อ๋อมันสุกมันรวมมันนี่
จ้า
รีแลกซ์วันเถาะ รีแลกซ์วันเถาะ รีแลกซ์ ไม่เห็นอยู่จ้ะวันเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็มาอยู่นี่ครับ ไม่เล่นอยู่บ้าน เอาเลย ลงให้ นะพี่น้อง อันนี้ต้องจิ้มพี่นี่ที่แซ่บ ช่วยๆนะ คือบอกว่าพี่น้อง บอกว่าเก่งอะไรพี่น้อง
ลุง งานนี้พายุเข้าแม่นบ่ ไปโรงเรียนก็ลำบาก
เป็นไง
ขี่รถมอไซค์ไป
ลุงไปส่งเป็นบ่
บางมื้อก็ลุงไปส่ง
มึงบอกว่าถ้าไปพร้อมลุง ก็อีตาไปส่งมันบ่ ยันลูกไปโรงเรียนสวยพี่น้อง <laughs> ยันหลานไปโรงเรียนสวย
ตาเลาปลุกน้องจ๋าตั้งแต่6 โมง
บ่
6 โมงตรงเลาก็ปลุกแล้วนะแหม น้องจ๋าตื่นมาเบิ่งนาฬิกา
<laughs>
น้องจ๋าก็บอกอยู่เดะ น้องจ๋าตั้งนาฬิกาปลุกไว้อยู่ แล้วก็เคาะคือเก่ากับยาย
วัยรุ่น สวัสดีตื่น พวกเขาหู
หือ
เอาเลย ชิ้นนี้ใหม่ <laughs> ลืมครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ เอาไหมนี่กรอบๆนี่ ลองจะกินตัวนี้ กินกรอบเลยจานเนาะ โอ้พี่น้อง น้ำจิ้มนี่เฮ้ยสุดยอดเลย
คงสิสุดยอดเนาะป้าเบียร์เฮ็ดมาให้ หวานใจเฮ็ดมาให้
แน่นอนอยู่แล้ว
แซ่บซุอย่างป้าเบียร์เฮ็ดเค็มปานใดลุงก็ว่าแซ่บคือเก่า
หวาน หวานด้วยซ้ำ กรอบ มากินกรอบมัน สุดยอด กินลูกกิน หนักหลายด้วยหน่อย ผมเลย เลิกเรียนมาเนี่ยต้องกิน มื้อละสองสามครกมื้อละครกสองครก สมูอะไรกับสาม สั่งพิเศษนะครับ ก่อนสิกลับบ้าน สมัยเรียนหนังสือ ซ้ำหนองจานเลยล่ะ ไปแวะกิน เห็นมองค่าแค่เก่า มองร้านตำบักหุ่งอยู่ข้าง ตรวจสภาพรถนะ ไปกิน คันซื้อสั่งตำซั่วซั่วข้าวปุ้น คันเบิ่งแล้วไม่ไปหลายคน ครกหนึ่งก็บ่สั่งสั่งสองครกลางมื้อก็สั่งสามครกรวมเทื่อเดียว กินแล้วเมือไผเมือมันมอไซค์ผู้ละคัน <laughs> แต่ก่อน มัก หลายผม จั่งว่ามักบักส้มบักแซวนี่แหละครับมักตำบักหุ่ง เป็นอิหยังที่เป็นโรคบอกง่ายๆว่าคันโรคก็โรคแพ้ตำ โรคแพ้ตำ
โรคแพ้ตำหรือโรคแพ้เธอ
โรคแพ้ส้มตำ อันทั้งสองอย่าง
แพ้ป้า
เธอและ โรคแท้โรค <laughs> โรคแท้ โรคแพ้ โรคแพ้ปลาเบียก็อีกหนึ่ง โรคส้มตำก็อีกหนึ่ง <laughs> อิ่มติ
อิ่ม
<laughs> พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะ กราบขอโทษขออภัยในการกินบ่สุภาพหรือกินมูมามด้วยครับเด้อหรือเว้าหยอกหลานบ่ม่วนหรืออิหยังก็แล้วแต่ครับกราบขอโทษขออภัยครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งเพจเก่าเพจเขยอุบลคนกาฬสินธุ์แล้วก็เพจใหม่หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานลาไปก่อนคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เด้อครับผมคลิปนี้น่าละครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า